ครับวันนี้เป็นเกมที่ 2 ของราชวินิตบางเขนนะครับ วันนี้ฟอร์มน้องๆ โดยภาพรวมเป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่า ตามเป้าหมายนะครับ คือจริงๆแล้ววันนี้เราก็ตั้งใจว่าให้น้องๆเล่นให้มีความสุขที่สุดเล่นให้สนุกเนื่องด้วยเราต้องยอมรับว่าคุณภาพของอัสสัมชัญธนมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร่างกายเรื่องของเทคนิคเราก็ต้องยอมรับว่าปีนี้มันไม่พร้อมก็เน้นให้น้องมีความสุขที่สุดในการเล่นครับ
ครับ2เกมผ่านไปมองเห็นจุดผิดพลาดที่ต้องกลับไปแก้ในเกมสุดท้าย ยังไงบ้างครับ
ก็มันจะเป็นเรื่องของ วินัยในการเล่นนะครับวินัยในการเล่นเกมรับของเรายังเป็นรองเยอะนะครับแล้วการเข้าใจของเกมเนี่ยยังเป็นรองนิดนึงนะครับก็ คงต้องกลับไป เตรียมตัวนะครับเพราะว่ามันมีอีกหนึ่งเกมที่จะเจอพันท้ายนรสิงห์นะครับก็เราก็หวังว่าจะเป็นเกมที่เราจะเล่นได้สนุกนะครับแล้วก็คาดหวังว่าจะเป็นเกมที่ดีสำหรับของบ้านบางเขนครับ
ครับพูดถึงเกมสุดท้ายแล้วมองเกมสุดท้ายที่ต้องเล่น ยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกครับฟุตบอลนักเรียนกรมพละมันตกชั้น หนึ่งทีมในสายนะครับเราก็หวังว่าเราจะ เก็บ3แต้มได้เพื่อจะเตรียมให้ รอดตกชั้นเพราะน้องพวกนี้จะเป็นเด็ก5-4 เยอะนะครับแล้วก็ งั้นถ้าเรารอดตกชั้นนะเราก็จะมีเวลาเตรียมทีมก็ปีหน้าเราเล่นประเภทกอก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ที่ท้ายสุดก็ ฟุตบอลนะครับเราก็เล่นให้สนุกที่สุดนะครับ
วันนี้ก็ถือว่ายังมีผู้ปกครองหรือแฟนบอลมาให้กำลังใจไม่ว่าจะ เสียประตูเยอะก็ตามนะครับอยากให้ขอบคุณหรือว่าพูดถึงหน่อยครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับก็เดินทางมาให้กำลังใจน้องๆถึงรู้ทั้งรู้ว่าศักยภาพเราสู้ไม่ได้แต่ก็ได้ยินเสียงเชียร์ตลอดนะครับต้องขอบคุณตั้งแต่เกมแรกแล้วก็เกมนี้แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรนอกจากขอบคุณจริงๆที่มาให้กำลังใจตลอดน้องๆก็พยายามจะทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่แล้วครับ